สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ หลังจากที่แนนปลูก ตัวนี้เป็นกระหล่ำนะคะแนนปลูกกระหล่ำลงในกระถาง 10 นิ้ว โดยการเปลี่ยนจากกระถาง 6 นิ้วนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ดินที่ใช้ปลูกแนนใช้ดินที่สวนนะคะ ก็คือเราปรุงดินเรียบร้อยแล้วก็เอากระถางนะคะ มาเปลี่ยนลงในกระถางที่ใหญ่ขึ้นค่ะ จากนี้นะคะแนนก็จะรดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะ อันนี้เป็นน้ำหมักขี้ไก่นะคะ น้ำหมักขี้ไก่ผสมกับ EM ลงในน้ำเจือจางนะคะ แล้วก็แนนก็จะลดลงไปเลยนะคะ ให้เขานะคะ ลดลงดินนะคะ แต่ถ้าโดนต้นโดนใบก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแนนใช้แบบเจือจางนะคะ ตากรดราดแบบนี้เลยค่ะ เป็นการเติมดินนะคะ เติมสารอาหารให้กับดินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยรดด้วยน้ำเปล่า อันนี้นะคะใช้ประมาณนี้ 1 รดตามความเหมาะสมนะคะ ใน1กระถางนั้นจะใช้2อันนะคะ ก็คือ2เหยือกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแนนจะเอาไปวางนะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแนนก็จะย้ายไปวางไว้ตรงที่แดดจัดเลยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นอกโรงเรือนนะคะ แดดจัดเลย แล้วก็รดน้ำเปล่าค่ะ ทุกครั้งที่เรามีการให้น้ำหมักชีวภาพนะคะ ทุกคน ต้องให้น้ำเปล่านะคะ ตามทุกรอบนะคะ แล้วก็การให้น้ำหมักชีวภาพให้แค่สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็เพียงพอนะคะ อย่าให้เข้มข้นนะคะ เราต้องทดสอบก่อนว่าน้ำหมักชีวภาพของเรามีความเข้มข้นสูงไหมนะคะ ถ้าใครที่ให้เข้มเกินไปใบผักของเราก็จะไหม้นะคะเนี่ยค่ะ แนนจะทำการลดน้ำหมักชีวภาพลงดินในกระถางไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา น้ำนะคะ ก็คือน้ำเปล่าของเราลดราดที่ใบไม่ให้น้ำหมักชีวภาพติดที่ใบนะคะ จะทำให้ใบเกิดการระคายเคือง แล้วก็อาจจะมีรอยไหม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะทุกคน ถ้าปลูกแบบนี้แล้วผักของเราจะโตไวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับการปลูกแล้วก็เปลี่ยนกระถางของกะหล่ำนะคะทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ใครนะคะ ถ้าชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักไฮโดรโปนิก หรือว่าเป็นการปลูกผักในตะกร้าในกระถางนะคะ ก็เข้ามาดูศึกษาหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการปลูกผักของแนนได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักที่แนนปลูกแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะคะ ผักของเราจะโตไวถ้ามีสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ดังนั้นเราต้องสังเกตว่าถ้าต้นของเขาใหญ่เกินไปนะคะ เราต้องเปลี่ยนเขาลงในกระถางนะคะ ในลำดับถัดไปถ้าผักของเราโตมากๆนะคะ เราสามารถเปลี่ยนลงในตะกร้าเข่งแบบนี้ได้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ถ้าใครชื่นชอบการปลูกผัก หรืออยากปลูกผักสวยๆเหมือนที่แนนทำก็เข้ามาดูได้ที่เพจ Jidapa Garden ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ Jidapa Garden ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ